นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความสุขของคนกัลยานะครับผอ ประเด็นคือผมอยากทราบว่านิยามเรื่องความสุขของผอมีนโยบายอย่างไรครับ
เอ่อ น่าจะหมายถึงนิยามก่อนเนาะ นะครับ นิยามในเรื่องของความสุข เอ่อ ผมว่าเราไม่ได้กำลังพูดถึงความสุขที่แบบว่าแบบจะต้องสุขแบบสุขแช่ ตลอดทั้งวันนะ น่าจะเป็นไปได้ยากแล้วก็ หรือถ้ามันเกิดขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้ เป็นผลดีเสมอไปนะครับ แต่หมายถึงว่าความสุขในระดับที่ กำลังมีพอให้ชื่นใจ แต่ความสำคัญคืออะไรครับความสำคัญคือเฮ้ยแล้วมัน manage ความทุกข์ได้แค่ไหนอันนี้อาจจะเป็น เป็นประเด็นสำคัญ ว่า การวัดว่า มี มีความสุข ที่มากน้อยแค่ไหนมันอาจจะอยู่ที่ ที่วิธีการที่เราไปจัดการกับ สิ่งที่มันเข้ามาแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความความทุกข์ ความไม่สบายใจ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ